ใส่ต่อครับดอก
ครับ นี่ขี้ต่อครับ หรือว่าตับต่อ
ตำน้ำตับต่อจะได้ปะ
ตำนานตับต่อครับนี่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงครับใส่ขี้ต่อเนี่ยหาว่าเป็นตับต่อให้ลูกเลี้ยงครับ
เต็มใจ
แล้วก็เอา ที่ที่กินได้เนี่ยให้ลูกตัวเก่ากิน อันนี้คือลูกตัวเก่ากินครับ และอันนี้
ลุงเลี้ยง
คือลูกเลี้ยงกินครับ อันนี้ตำนานตับต่อเป็นเหล่ากันมานะครับ จริงๆมาได้มากินมาได้มันเป็นขี้ต่อครับนี่
นี่ถ้าห่มใส่ผมได้หนอ อื
ทำเป็นขี้ทรายนั่นครับ
ม ซื้อของ เอฟ ซี ซื้อตอนแถมน้องใหม่ปะเนาะ
ตึงหนอตึงต่อครับนี่ไหนได้กินเถอะ
นอต่อ เดี๋ยวเขาจะนี่ไงจะกินนี่ฮะพี่
ตำน้ำพริกครับเหมาะ
เนาะ ตำพริกเดี๋ยวตอนนี้นะ
ครับเดี๋ยวจะบอกเทคนิคการซื้อตอนะครับซื้อตอต้องเลือกซื้อแบบนี้ที่มันปิดตั้งหน้านะครับนี่ครับนะครับ
เพราะอย่างไรครับ
เพราะว่ามันจะบะหมี่ขี้ครับนี่
อื
ขี้บะหมี่เลย
ม
นี่ ใสนี่
เป็นตัวอ่อนนี่เนาะ
แต่เป็นตัวอ่อนถ้าไอ้หมูตั้งนอกที่มันเปิดหัวแล้วอ่ะมันจะมีขี้ครับเนี่ย
อืม
เนี่ย
อืมนี่ครับ
อ่า
ของข้างในครับนี่ครับ จางกินได้เลยมันต้องจางเลือกจางพอด้วยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเฮาแหมแล้วนะครับกับสามเกลอ พาหลงครับผม
ครับ อี พี นี้นะครับสามเกลออยู่บ้านครับวันนี้ไอวีบอกว่างนะครับแกติดธุระครับ
วันนี้เขาจะเนี่ย
น้ำพริกต่อกันครับ
วัตถุดิบมีอย่างพอครับต่อครับพริกครับอันนี้เขาจีแล้วครับพริกหนุ่มเกลือครับหอมขาวครับหรือกระเทียมอันนี้เขาเอาไว้ครับครับหน่อไม้ครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม
กระเทียมครับ
พริกครับ
เกลือครับ
ตำหอมก่อนนะครับเนาะ
หอมก่อน
ตำหอมหอมนี่ต้องบัดบัดได้จีเนาะ
กระเทียมใส่หอมดิบครับ
ใส่หอมดิบครับ เราจะใส่บะควงไว้นะครับ บะควง มันจะดำมาก
ต่อครับใส่ต่อเลย ครับน้ำพริกต่อก็แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวลองให้เป็นไหนเนาะจิ้มเอาว่าเข้าดูน้ำห่อนครับ
สี สีจะเพชรอะไรนะครับ
พริกสองถุงครับใส่เสี้ยงหมด
กินโอ๊ตนะเพื่อนเลย อืม อืมกินข้าวจับดูครับ
ครับได้ครับกับนอนครับ
อืม รสออกปากอืม อืม มาครับ
นะครับกินข้าวด้วยกันครับ
มาครับมา การเดิมแล้วเผ็ดสุดยอดครับ
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
ผมนึ่งได้แล้ว เผ็ดครับ ผมนึ่ง
ครับครับหนอเพิ่ง
อืม
เผ็ด ดีนะเป็นพริกนี่นะถ้าเป็นพริกแต้ไอ้พริก พริกหลวงนะเจ็บตองนะ
อืม นี่เขาเรื่องไก่ครับ เขาเรื่องไก่ที่เขาซื้อมา อยู่ในคนเดียวครับ ครับขนาดคนมากเพชรนะครับ
เต็มครับ
อือหือ ครับ กินตัวแหกเลยครับ
กินของซอก อือหือ หอมกว่า น้ำปลาใส่มั้ง เห็นหน่อยเผ็ดอ่ะ ขนาดต่อจากนักนะครับเนี่ย พริกยังแปะ อืมแปะพริกเนาะ แปะพริก
เข้ามันหอด โอ้ขนาดเราทำที่วันนี้ครับ
อันนี้ไม่ได้แสดงนะครับของแต่ครับ
อืม หมอครับ อิ่ม อืม น้ำหมูตายยอดครับ สุดยอดครับ กินไปให้ไปซึ่งครับ เมื่อนั้นได้กินแต่
บ่ไหวแล้วเอา ก็ ขอลากันเพียงตัวนี้กันนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใครอยากดูตอนต่อไปก็กดติดตามนะครับ
หมวยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย